สำบายดีทุกคนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เราก็สิได้มาเว้า มาเตือนสาวลาวแต่ละคน ถ้าฮัก ถ้าจีบหนุ่มไทยก็อย่าฟ้าวทุ่มเทหัวใจให้เขาหลายเด้อ ย้านมันเป็นคือเรา ย้านถูกถิ้มคือเรานี่แหละ เราก็ถูกถิ้มแล้วคุมื้อนี้เนาะ เพราะว่า เพิ่นให้ความหวังกับเรา เพิ่นสัญญากับเราว่าเพิ่นสิดูแลเราตลอด แล้วก็สัญญา เพิ่นสัญญากับเราว่าเพิ่นสิบ่ถิ้มเรา แต่ผลสุดท้ายมาเพิ่นก็ถิ้มเราเนาะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเรื่องเล่าวความรักสองฝั่งโขงทุกท่านทุกคนนะครับ อ่าคลิปนี้ก็สาวลาว สะหวันนะเขต อดีตสาวเปิดใจ อัดคลิปมาให้ลงเรื่องเล่าความรักของเพิ่นนะครับ ผมก็ถามย้ำแล้วมั่นใจบ่สิลงอีกคลิปที่สองนี่นะครับนะ เพิ่นก็บอกว่ามั่นใจครับ ก็เพิ่นอัดคลิป ตอนที่สองนะครับเนาะ เพิ่นก็เล่าเรื่องเล่าอ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้คบกับ หนุ่มอุดรนะครับ ก็มาเกือบครึ่งปีนะครับนะ สัญญาว่าสิไปแต่งไปขอกันนั่นแหละครับหนุ่มอุดร บอกว่าจะมาขอมาแต่งนะครับบอกกับผู้เฒ่า พ่อเฒ่าบอกกับแม่เพิ่นเนาะครับเนาะสัญญากับแม่ สัญญากับผู้เฒ่าแล้วนะครับ คนลาวเขาบันถือนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยอยากเล่าเรื่องเล่าเป็นอุทาหรณ์เตือนสาวลาวน้ำกันเตือนหนุ่มไทยเฮาพร้อมนะครับ <laughs> ผมกะฟังหูไว้หูนะครับนะ ผมว่าตัดสินใจได้ครับว่าไผผิดไผถูก ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแฟนประแถรายการรักข้ามโขงมาฟังคลิปน้ำกันครับ ถึงเสียงมันติเบากะพอฟังได้อยู่ครับเนาะมาฟังน้ำกันครับ
สำบายดีทุกคนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เราก็สิได้มา เว้า มาเตือนสาวลาวแต่ละคน ถ้าฮัก ถ้าจีบหนุ่มไทยก็อย่าฟ้าวทุ่มเทหัวใจให้เขาหลายเด้อ ย้านมันเป็นคือเรา ย้านถูกถิ้มคือเรานี่แหละ เราก็ ถูกถิ้มแล้วคุมื้อนี้เนาะ เพราะว่า เพิ่นให้ความหวังกับเรา เพิ่นสัญญากับเรา ว่าเพิ่นสิ ดูแลเราตลอด แล้วก็สัญญา เพิ่นสัญญากับเราว่าเพิ่นสิบ่ถิ้มเรา แต่ผลสุดท้ายมาเพิ่นก็ถิ้มเราเนาะ เพิ่นคบซ้อน เพิ่นบ่ได้มีเท่ากับเรา เราเองก็บ่ บ่รู้ทางออกทางเข้า ພວກເຮົາກໍໄດ້ມັກເພິ່ນ ໄດ້ມອບຫົວໃຈໃຫ້ເพิ่นเบิดแล้ว เฮาก็หวังสิเอาเพิ่นมาเป็นพ่อของลูก หวังสร้างครอบสร้างครัวกับเพิ่น เฮาบ่ได้หวังตั๋วหวังต้มเพิ่น เฮาฮักเพิ่นอีหลี แต่เพิ่นบ่ได้ฮักเฮา เพิ่นเคยสัญญากับแม่ เพิ่นเคยเว้ากับแม่ว่าเพิ่นสิมาขอเฮา ผลสุดท้ายมาเพิ่นถิ้ม เพิ่นบ่เฮ็ดตามสัญญา เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิตอบแม่จั่งใดเนาะ แม่ถามเฮาเพิ่นโทรมาอยู่บ่ อ้ายเพิ่นโทรมาอยู่บ่ เฮาเองก็พอได้ก็ตั๋วแม่ว่าอ้ายคางาน อ้ายเพิ่นคางาน อ้ายบ่มีเวลาโทร พอได้ก็ตั๋วแม่ไว้ส่ำนั้นเฮาก็เนาะ เดี๋ยวอ้ายว่างอ้ายสิโทรหาเอง แล้วเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิเอาหน้าเอาตาไปสู้เพิ่นตัวใด เพราะว่าเพิ่นได้เว้ากับแม่คักแน่ และเว้าด้วยความมั่นใจ แม่ก็จนเชื่อใจ แล้วเฮาก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นเอาเมียปะเฮา
นี่แหละครับ สาวลาว อดีตสาวลาวเปิดใจ อ่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นจากคลิป อ่าเพิ่นบอกว่าเตือนสาวลาวเตือนหนุ่มไทย อย่าเชื่อกันง่ายๆนะครับ บ่ว่าสาวลาวหรือหนุ่มไทยสูงวัยหลอกต้มกันได้นะครับบ่ว่าคนไทยคนลาวนะครับ สัญญาว่าสิมาขอ บอกกับพ่อกับแม่เขาแล้วสัญญากับแม่เขาแล้วก็บ่มานะครับ อันนี้จริงเท็จแค่ใดก็อยู่ในคลิปแหละครับนะผมบ่ฟันธงว่าไปใดผิดไปใดถูกเด้อครับ อ่าบางคนเห็นว่าบางคนว่าเฮฟวี่เป็นคนไทยกับเขาข้างคนไทยนำกันบ่แม่นครับ บางคนก็บอกว่าเฮฟวี่เคย รู้จักสาวลาวเคยคุยกับสาวลาว อ่าเคยเป็นหมู่กับสาวลาวคนนี้ หรือสาวลาวคนนี้เป็น เอฟ ซี ของเฮฟวี่เข้าข้างสาวลาวบ่แม่นนะครับ ผมเป็นกลางมีหน้าที่นำเสนอเรื่องเล่าต่างๆให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังนะครับ ที่พิพิจารณาแบบใดก็ทุกคนฉลาดนะครับ พินิจพิจารณาเองได้แยกแยะเองได้เนาะครับเนาะผมมี อ่าเป็นสะพานนำเสนอเท่านั้นนะครับผมเป็นผู้นำเสนอเรื่องเล่าวต่างๆบ่ว่าสาวลาวหรือหนุ่มไทยที่ผิดหวังอกหักหรือมีการหลอกต้มกัน กาแชร์คลิปมาเล่าประสบการณ์ให้กันฟังได้ครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคน รุ่นหลังหรือคนที่กีบกันต่อไปนะครับเนาะ ผลลายผลเสียเป็นแบบใดมีการโอนเงินให้กันเท่าไหร่นะครับ คลิปสุดท้ายที่ผมบอกคลิปแรกเนี่ย หัวหน้าอุดรคนนี้ได้โอนเงินในครั้งสุดท้ายตามคลิปของน้องเว้าคลิปแรกเป็นเงินจำนวนเงิน สองหมื่น บาทนะครับเงินไทย แต่ว่าจากนั้นก็ขาดการติดต่อน้องเพิ่นก็กล่าวหานะครับ กฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับก็เลยบอกว่า น้องเขากล่าวหาว่าหัวหน้าอุดร อ่าผิดสัญญาไปคบซ้อนนะครับ ที่เคยสัญญากับแม่เขาว่าจะมาแต่งมาขอกะเขากายบอกพ่อกับแม่เขาเออเขาก็บอกแม่เขาบ่ได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อน้องเพิ่นเสียแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็ฟังพินิจพิจารณากันเด้อครับเด้อผมมีหน้าที่เป็นสะพาน ถ่ายทอดเรื่องเล่าความรักสองฝั่งโขงให้กันฟังนะครับนะ ผิดถูกบ่รู้ครับ ผมก็เชื่อผมก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าท่านผู้ชม แยกแยะได้เนาะครับเนาะ ฟังหูไว้หูคือกันครับเพราะฉะนั้นรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวหรือ อ่ารักข้ามโขงนี่ก็พินิจพิจารณาในการคบกันในการโอนเงินนะครับเนาะ บ่ฮักบ่อยากแต่งก็บ่ต้องไปขอไปเอ้ยบ่ต้องไปต้มไปตัวกันเนาะครับเนาะ อ่าบางคนก็นั่นแหละครับบางคนหนุ่มไทยก็ได้โอนเงินเสียไปพี่ๆแต่ละเดือนซื่อๆ นะครับผมเว้ามากก็บ่ได้ครับบางคนมันไปแทงใจดำบางคนก็ตำหนิติเตียนผมนะครับนะ ผมบอกไว้ท่านเชื่อได้ครับ ให้ท่านคิดตามเรื่องเล่าของเขาถ่ายทอดกันมานะครับเรื่องจริงเท่านั้นครับนะ ผมได้เข้าไปสปปลาวล่าสุดนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็รู้จักคนจังซี่แหละก็รู้จักน้องเขาจังซี่แหละครับ เขาก็สนิทสนมเขาก็ถ่ายทอดเรื่องเล่ามาให้ผมบอกเรานะครับนะ ดังนั้นรักข้ามโขงมันมีหลายเรื่องหลายเล่านะครับส่วนหลายไปที่ผิดหวังนั่นแหละ บ่ว่าสาวลาวก็ผิดหวังหนุ่มไทยก็ผิดหวังนะครับคู่สมหวังมีหน่อยนะครับนะ จะคิดจังไดจังสี่ให้กำลังใจให้ทุกคนเป็นคู่รักสมหวังกันได้เนาะครับเนาะ ผมก็อยากให้สมหวังนะครับบ่ให้หลอกกันบ่ให้ต้มกันนะครับนะเพราะว่าต่างคนต่างโสด หนุ่มไทยกับพ่อห้างพ่อหมายนะครับสาวลาวก็บางคนก็เป็นแม่ห้างแม่หมายมีลูกติด บางคนก็สาวโสดนะครับนะ อ่าบางคนก็สาวลาวก็อยากได้สิ่งได้ของน้ำหนุ่มไทยละบางคนหนุ่มไทยก็อยากได้เนื้อหัวใจในตัวสาวลาวล่ะมันก็เลยจุดประสงค์บ่จูนกันบ่ตรงกัน ก็เลยมีการแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็ นี่แหละครับ มาเล่าเรื่องให้กันฟังนะครับพินิจพิจารณาเองนะครับสวัสดีครับ